อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลแบบนี้นะครับโอ้โหเอริกเทนฮากได้ออกมายอมรับว่าเจดอนซานโชมีปัญหาเรื่องความฟิตและก็สภาพจิตใจจริงๆนะครับ ทางเอริกเทนฮากครับเขาไม่รู้นะว่าเจดอนซานโชครับจะพร้อมกลับมาช่วยทีมได้เมื่อไหร่หลังจากที่เขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่สเปนเลยนะครับ เราต้องบอกว่าซานโชครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจนะทำไปสามประตูก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนกันยายนนะ แต่ว่ายังไงก็ตามครับซานโชเนี่ยฟอร์มตกและความมั่นใจลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยหลังจากไม่ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติอังกฤษไปในศึกเนชั่นลีกนะ เทนฮากก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยมันมีสถานการณ์เกี่ยวกับความฟิตและก็อารมณ์ เขาไม่ได้อยู่ในสถานะหรือว่าความฟิตที่เหมาะสมหลังจากมีช่วงปรีซีซั่นที่น่าประทับใจต่อยอดจนถึงช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ซึ่งเขาทำประตูสำคัญในเกมกับลิเวอร์พูลและก็เลสเตอร์ซิตี้ แต่ว่ายังไงก็ตามครับซานโชเองเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกเรียกใช้งานในเกมกับเชอริฟและก็เวสต์แฮมนะครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมารวมไปถึงพลาดสี่เกมสุดท้ายก่อนศึกฟุตบอลโลกอีกแถมตอนนี้ก็ไม่ได้ไปอยู่ในทัวร์ของแมนยูที่ไปสเปนสองนัดล่าสุดด้วยนะครับโดยที่เขาอยู่ระหว่างการฝึกซ้อมเรียกความฟิตเป็นรายบุคคลนะครับเทนฮากก็บอกว่าเออผมได้พูดคุยกับเจดอนซานโชหลายครั้งเขาอยู่ในระหว่างการซ้อมเรียกความฟิตและเป้าหมายของเราคืออยากให้เขากลับมาโดยเร็วที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ตอนไหนในเรื่องของที่ซานโชไม่ติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลกปีนี้นะครับอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ซานโช drop หรือเปล่าอันนี้เทนฮากก็บอกว่า มันมีการแข่งขันสูงในทีมชาติอังกฤษแม้แต่ในฟุตบอลโลกมันก็ยังยากเลยที่จะรู้ว่าใครควรลงตัวจริงในทุกๆเกมเพราะแนวรุกอุดมไปด้วยเหล่าแข้งมากพรสวรรค์ เมื่อคุณไม่แสดงผลงานอย่างสม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะหลุดออกจากทีมได้ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ซานโชเองเล่นได้ดีในตอนปรีซีซั่นและเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ๆด้วยเขามีเกมที่ดีเมื่อเจอทีมอย่างลิเวอร์พูลเลสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลอ๋อแต่หลังจากที่ฟอร์มของเขาตกและสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งคุณไม่รู้ว่าทำไมหรืออะไรที่เป็นสาเหตุเออสิ่งแรกคุณสังเกตเห็นแต่จากนั้นเนี่ยก็มีสถิติที่ช่วยส่งเสริมในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเขาทำประตูแล้วก็แอสซิสต์มากมายรวมไปถึงโมเมนต์และจังหวะอื่นๆที่สำคัญแต่แล้วเนี่ยมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆเอิมจะบอกว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างร่างกายแล้วก็จิตใจตอนนี้เรากำลังพยายามหาทางและดึงเขากลับมาอยู่นะจ๊ะโอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้พูดถึงเจดอนซานโชณเวลานี้เขาไม่รู้ว่าซานโชจะกลับมาเรียกความฟิตแล้วก็สภาพร่างกายจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงก็เอาใจช่วยอยู่ละกันอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเจดอนซานโชคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับก็ขอให้เขาเรียกความฟิตกลับมาให้โดยเร็วที่สุดละกันนะครับจัดไปวัยรุ่น